สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูกลางสวนนะคะ นี่เลย นี่คือร้านชาบูนะจ๊ะทุกๆคน ไปที่นี่เขาให้เก็บผักฟรีนะคะ ที่สวน เดี๋ยวเราพาทุกๆคนไปเก็บผักนะ ไปกันเลยจ้ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราพาไปเก็บผักกันนะจ๊ะผักโขมก็มีนะที่นี่ก็จะมีผักเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้งนะ นี่เขาก็ให้เราตัดเองไปเลย ตัดไปกินนะคะกับชาบู ประมาณนี้นะคะ แปลงผัก มีอุปกรณ์ให้เราคืออันนี้ และอันนี้ ตัดไปสิ เก๋ๆเก๋ดีอะที่เนี่ย จริงๆ ชื่อร้าน บ้านสวนอบอวลรักนะจ๊ะ มากินผัก นี่ผักของเรา เราก็เลือกผักที่เราอยากกินนะทุกๆคน ดูสิ ไป ไปค่ะ ไปที่โต๊ะได้เลย
วันนี้กินอิ่มแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า ดูบรรยากาศสิ น่า น่ามามากอะทุกๆคน สำหรับวันนี้แค่นี้นะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย